มาลุยกันต่อนะครับ สวัสดีดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรามาพบกันนะครับกับวัตถุมงคลนะฮะเหรียญรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติครับนะสำหรับวันนี้ก็มามีแบ่งปันนะครับกับเหรียญครบวาระเก้ารอบหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะครับวันนี้จัดให้พี่ๆนะครับนะเดี๋ยวมาลุยพร้อมกันนะครับ ก็วันนี้ครับก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับของลังแรกนะครับนะลังที่สองเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับนะนะไงก็ฝากพี่ๆช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับนะและก็นะจะได้เอาวัตถุมงคลนะฮะดีๆนะฮะเด็ดๆมาให้พี่ได้เรื่อยๆนะครับนะฮะของน้องนะครับก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะสำหรับพี่ๆที่เข้าใหม่กันน้องก็จะเป็นสไตล์ที่สามารถเลือกได้เลยนะพี่นะและก็ในราคาย่อมเยานะครับอ่าก็จะต้องรับความเสี่ยงอ่ามากกว่าเพจอื่นนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้องค์ที่ชอบแต่องค์ที่ไม่ถูกใจก็อาจจะเหลือไว้นะครับ แต่ไงก็ฝากด้วยแล้วกันพี่เนาะที่ช่วยกันอุดหนุนน้องเนาะคนละเล็กคนละน้อยนะครับนะเดี๋ยวมาลุยกันรายการนี้พี่บอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะฮะสามารถจับคู่ได้นะครับเดี๋ยวน้องพิเศษให้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยครับรายการที่หนึ่งครับ ตอนนี้ครับนะเป็นของอ่าตอน สุดท้ายนะครับของรังแรกนะครับ ตอนที่ห้านะฮะรายงานที่หนึ่งฮะ ชุบ มาครับมาชมกันพี่ชายนะครับรายการที่หนึ่งเปิดขึ้นมา รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินเลข code number หมายเลขสองศูนย์ลงยาธงชาติขอบแดงพี่สวยๆองค์นี้นะฮะองค์นี้นะสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับจับคู่สี่ร้อยบาทได้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายครับมาลุยต่อนะฮะสำหรับรายการที่สอง <coughs> รายการที่สองครับเปิดมาช้าๆพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงฮะเนื้อทองแดงหลังเขียวเลข code number สิบเก้านี่ฮะ นี่ฮะยันต้องห่วงด้วยพี่นะยันต้องห่วงด้วยพี่นะรายการนี้สองร้อยบาทยี่นะสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรับคู่เอาไปพี่สี่ร้อยนะครับรับคู่เอาไปสี่ร้อยนะครับรับหลายคู่นะทักมาได้พี่เดี๋ยวจัดพิเศษให้นะเดี๋ยวจัดพิเศษให้พี่โอ้โหองค์นี้เปิดมาพี่เลข code number หมายเลขหกกระดกสับครับเนื้อทองแดงซาตินพี่ฝังพลอยเต็มสูบองค์นี้ขอสองร้อยแปดสิบ องค์นี้ขอสองร้อยแปดสิบพี่ชายนะครับรายการนี้งามจริงฮะรายการที่สามนะครับ <coughs> ต่อมานี่ครับรายการที่สี่นะครับนะฮะรายการที่สี่นะครับพี่ชาย นะครับรายการที่สี่ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นรายการ โอ้โหเนื้อทองดำนะทองแดงลมดำสอดไส้พี่เนื้อแทงทองแดงลมดำสอดไส้พี่เลยคนเบอร์สามหนึ่งพี่ดูด้านหลังฮะสวยไหมพี่นะสวยกิ๊บเลยครับรายการนี้นะครับจัดให้พี่ๆนะฮะสวยๆกันเลยนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทกับรายการสอดไส้นะฮะสามร้อยบาทนะฮะรายการสอดไส้จับคู่ได้ห้าร้อยนะพี่นะจัดให้โปรโมชั่นเหมือนเดิมครับ แป๊บนึงนะครับ รายการที่ห้านี่ครับ รายการที่ห้าครับโอ้โหกระไหลทองครับเปิดออกมาฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามครับกระไหลทองนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นซีรีส์ต่อกับอ่าต่อจากรุ่นโชคดีนะครับพี่นะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะพี่นะ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่หกครับพี่ รายการที่หกครับเปิดมาพี่โอ้โห เนื้อทองทิพย์นะฮะซาตินนะครับลงยาธงชาติครับพี่นะ รายการนี้เลขค้นเบอร์นะครับหมายเลขสิบสี่ฮะนะสองร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะรายการที่หกนะครับต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ <coughs> รายการที่เจ็ดนะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเก้าครับ รายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะ ทองทิพย์ซาตินนะครับสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับยกคู่นะครับสี่ร้อยพี่ชายนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ แปดฮะ รายการที่แปดเปิดออกมาครับเหมือนเนื้อเงินเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินชุบเงินพี่ นะครับลงยาเหลืองกรอบแดงครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าเลขตัวเดียวหลักเดียวฮะ รายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทสามารถจับคู่ได้สี่ร้อยห้าสิบนะพี่นะ สามารถจับคู่ให้สี่ร้อยห้าสิบได้นะพิเศษให้นะครับนะจะจับคู่นะรายการกระไหลเงินนะครับกระไหลทองได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะสอดไส้ทองแดงมันปูนี่ครับนะสอดไส้มันปูนี่ฮะ เฮ้ยใช่ไหมพี่มึงครับ อ้าวพี่สอดไส้นวะพี่องค์นี้นะครับเนื้อทองแดงมันปูสอดไส้นวะ ฝังพลอยนะฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์ยี่สิบห้าพี่โอ้โหสอดไส้นวะองค์นี้คลาสสิกจริงๆฮะรายการนี้นะครับนะขอได้สามร้อยบาทนะพี่นะรายการสอดไส้นะครับรายการที่เก้านะครับ มาลุยกันต่อนะครับนะรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบเปิดออกมาพี่รายการนี้โอ้โหเนื้อนวะสอดไส้ เนื้ออัลปาก้านะผิวกระจกครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบด้วยพี่โอ้โหสวยงามจริงๆนะสามร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายนะฮะลองเลือกดูพี่ยกคู่ได้ยกคู่เอาไปเพียงแค่ห้าร้อยบาทพอฮะกับรายการสอดไส้นะครับมาลุยกันต่อนะครับรายการที่สิบเอ็ดเปิดมาพี่เนื้อเนื้อเงินฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสามศูนย์ลงยาแดงขอบน้ำเงินพี่รายการนี้สวยๆเลยครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสองฮะรายการที่ยี่สิบสองพี่รายการนี้เปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวหน้าหลังลงยาไล่สีขอบแดงฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบสองครับหมายเลขเบิ้ลพี่นะเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาธงชาติขอบขาวเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสองฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสองครับรายการนี้เหรียญสุดท้ายเลยนี่เหรียญเลขสุดท้ายของรายการจะสร้างครับรายการนี้สร้างเพียงแค่สามสิบสองเหรียญนะพี่นะรายการนี้สวยๆพี่ธงชาติขอบขาวบริสุทธิ์เนี่ยรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายยกคู่สี่ร้อยฮะ นี่ฮะหรือใครรับหลายคู่สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะพี่นะแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับต่อมารายการที่สิบสี่พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะนี่ฮะลงยาแดงนี่นะสีเหลืองขอบดำนี่โอ้โห สวยๆพี่สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมครับเลขโค้ดเบอร์เบิ้ลด้วยนะยี่สิบสองครับ ครับพี่ชายรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับเปิดเข้ามาพี่นะครับ เนี่ยโอ้โห รายการนี้นะครับ นี่ฮะสวยๆเนื้อทองแดงลำๆสอดไส้นี่ครับ สอดไส้ ทองแดงซาตินพี่นี่ฮะ งามมากนะครับงามงามโอ้โหด้านหลังสวยๆเลยพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะ งานสอดไส้พี่จับคู่ได้เลยนะครับคู่ละห้าร้อยครับงานสอดไส้นะพี่นะจัดให้ราคาพิเศษนะครับบางองค์ผมก็ไม่ได้กำไรนะครับแต่แค่เอามาถัวกันนะครับนะ ถัวกันได้พี่ชายนะครับ จัดไปต่อพี่นะรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาแดงดำไล่สีขอบน้ำเงินฮะ นี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบหกนะครับจัดไปพี่ชายนะครับจัดให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะครับเนื้ออัลปาก้า ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ สิบเจ็ดฮะ สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้ยังสวยครับพี่เนื้อทองทิพย์ซาตินฝั่งพลอยเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่หน้ากากสาริกาด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โหขอสามร้อยบาทพี่ตรงนี้ งามโปดนะครับงามจริงๆครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดขออนุญาตเปิดขึ้นมาโอ้โห รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดครับแบ็คโรเดียมลายเงินเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดหมายเลขรวยพี่นี่ฮะองค์นี้สมบูรณ์แบบจริงๆครับขอที่สามร้อยพอพี่องค์นี้สวยงามสมบูรณ์แบบจริงๆครับขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมานี่ครับรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินพื้นน้ำเงินฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบห้าครับเนี่ยคลาสสิกองค์นี้นะสีคลาสสิกนะสองร้อยยี่สิบบาทพี่ชายรายการที่สิบเก้าต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของลังแรกนะครับเนี่ยฮะมาชมกันพี่นะครับเปิดออกมาครับโอ้โห มาเป็นเนื้ออัลปาก้าครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าครับองค์นี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทโอ้แต่ถ้าพี่เอาไปคู่กันนี่ห้าร้อย เอาไหม เอาไหมพี่คู่กันนะนี่นะ เลขสามสิบสองกับเลขเก้านะองค์เนี้ย สองร้อยแปดสิบองค์นี้ สองร้อยห้าสิบผมขอคู่กันเบาๆพี่ปกตินะครับคู่กันได้คู่ละสี่ร้อยเอ้ยคู่ละอ่าสี่ร้อยใช่ไหมพี่ ผมจัดให้ผมขอสี่ร้อยห้าสิบได้เลขเก้าไปด้วยสี่ร้อยห้าสิบได้เลขเก้าด้วยนะนะจัดไปพี่ชายนะวันนี้ก็มายี่สิบรายการเหมือนเดิมพี่ชายนะครับยังไงก็ฝากขอบพระคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ